สวัสดีจ้านักเรียนในระดับชั้นป.5 ทุกคน แปลกใจละสิวันนี้มาพบกับคุณครูใช่ไหมคะ วันนี้คุณครู Yudee นะคะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้มาพบกับครู Yudee แน่นอนต้องเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ใช่ไหมเอ่ยแต่อาจจะไม่ใช่คณิตศาสตร์อย่างเดียวแต่จะมีเนื้อหาสาระอื่นเนี่ยมาฝากนักเรียนด้วยนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นวันนี้ครูจะมาแนะนำเนื้อหาบทเรียนของวิชาคณิตศาสตร์ในภาคเรียนที่ 1 ว่ามีเนื้อหาวิชา เกี่ยวกับเนื้อหาเนี่ยอะไรบ้างที่เราจะต้องทำการเรียนรู้ในภาคเรียนที่ 1 นี้นะคะ นักเรียนคงได้หนังสือกันไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวหลังจากที่ครูแจ้งเนื้อหาไปแล้ว ในช่วงที่นักเรียนยังอยู่ที่บ้านนะคะยังโรงเรียนยังไม่ได้เปิดเรียน นักเรียนก็สามารถนำเนื้อหานะคะของวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยขึ้นมาเปิดดูคร่าวๆ ขึ้นมาศึกษา นะคะวันละนิดวันละหน่อยนะคะ แล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ แต่หากถ้าเกิดยังไม่เข้าใจเดี๋ยวเราไว้มาเจอกันที่โรงเรียนเมื่อโรงเรียนเปิดตามปกตินะคะ วันนี้มาดูเนื้อหาคร่าวๆก่อนนะคะว่าในภาคเรียนที่1เนี่ยเรามีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้าง มาดูที่เรื่องที่1เลยค่ะ เรื่องที่1นะคะ เนื้อหาของเราจะเป็นในเรื่องของเศษส่วน ในเรื่องของเศษส่วนนั้นมีเนื้อหาแบ่งย่อยออกไปอีก นั่นก็คือในเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วน นอกจากการเปรียบเทียบเศษส่วนแล้วยังมีการเรียงลำดับเศษส่วน รวมถึงจำนวนคะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ พอเปรียบเทียบแล้วเรียงลำดับแล้วเรื่องต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการบวกและการลบเศษส่วน ในการบวกและการลบเศษส่วนจะเป็นในกรณีที่ตัวส่วนไม่ได้เป็นพหุคูณซึ่งกันและกัน บางคนอาจจะงงเอ๊ะกับคำว่าพหุคูณ หลายคนก็ลืมไปแล้วว่าพหุคูณคืออะไร เดี๋ยวเราไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะคะ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการคูณและการหารเศษส่วน นะคะ นี่ก็คือในเนื้อหาของเศษส่วนนะคะ หน่วยต่อมาเป็นเรื่องของทศนิยม ในทศนิยมนั้นนักเรียนจะเจอในเรื่องของการ เทียบเศษส่วนนะคะเป็นทศนิยมนะคะ การหาค่าประมาณเป็นทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่ง รวมถึงการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม นะคะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของการบวก การลบ การคูณ แล้วก็การหารทศนิยมนะคะ นี่ก็คือในบทของทศนิยมเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของความยาวและน้ำหนัก ถ้าเรานึกถึงความยาวเราจะนึกถึงอะไรบ้าง ความยาวมีหน่วยเป็นอะไร นะคะ นักเรียนเดี๋ยวลองไปเปิดดูในหนังสือเพิ่มเติมได้ เรื่องต่อมานอกจากความยาวก็จะกลายเป็นน้ำหนักมันจะคู่กันนะคะ และเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการนำเสนอข้อมูล การนำเสนอข้อมูลก็แน่นอนในเรื่องของการอ่านแผนภูมิแท่ง นอกจากอ่านแผนภูมิแท่งแล้ว นักเรียนจะต้องสร้างแผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะของเส้นแสดงจำนวน และเรื่องสุดท้ายของเรื่องการนำเสนอข้อมูลก็คือการอ่านกราฟเส้นค่ะ นี่ก็คือเนื้อหาที่นักเรียนจะได้เรียนในภาคเรียนที่1นี้นะคะ เป็นเนื้อหาคร่าวๆที่ครูนำมาแจ้งให้กับนักเรียนในระดับชั้นป.5 เนี่ยได้ศึกษาในช่วงที่อยู่ที่บ้าน และนอกจากเนื้อหาที่ครูแจ้งแล้ว ครูยังมีคลิปเกี่ยวกับการปฏิบัติตนในช่วงยุคโควิด-19 นี้นะคะ ว่านักเรียนจะต้องปฏิบัติตนเนี่ยอย่างไรนะคะ เป็นคลิปเสริมเพิ่มความรู้ให้กับนักเรียน หลังจากที่นักเรียนดูคลิปเกี่ยวกับการปฏิบัติตนแล้ว ครูยุยังมีคลิปที่เป็นทักษะเกี่ยวกับด้านคณิตศาสตร์เนี่ยมาฝากอีก2คลิปด้วยกัน แต่ขอให้นักเรียนดูทีละคลิปนะคะ นะดูให้จบ มันมีประโยชน์สำหรับนักเรียนแน่นอนนะคะนะ แล้วก็หวังว่าคลิปที่ครูยุนำมาฝากในวันนี้นะคะ จะมีประโยชน์นะไม่มากก็น้อย แต่ขอให้นักเรียนดูจนจบนะคะ และก็ฝึกทักษะเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ไป พร้อมๆกับคลิปได้เลยนะคะ และเราจะเจอกันในห้องเรียนนะคะ ในวันที่โรงเรียนเปิดได้ตามปกติ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ขอให้นักเรียนทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ ไปพูดหรือเจอ บุคคลที่ไม่ได้อยู่ในบ้านเราก็ดี หรือจะอยู่นอกบ้านก็ดี ให้นักเรียนอย่าลืมทำอะไรคะเด็กๆ อย่าลืมใส่แมสทุกครั้งด้วยนะคะนะ แล้วเมื่อไปเจอหรือสัมผัสกับสิ่งใดๆก็ตาม ขอให้ล้างมือบ่อยๆนะคะ ดูแลสุขภาพตนเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูยุมาพูดนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เจอกันอีกแน่นอนค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปที่1 คลิปที่2 และคลิปที่3ของครูยุด้วยนะคะ ดูทีละคลิปนะเด็กๆ อย่าลัดขั้นตอนในการดูนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้เจอกันแค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า ไปก่อนนะคะเด็กๆ เจอกันค่ะ